ผมติดอยู่ในห้อง Escape Room มีเวลาหนึ่งชั่วโมงที่ผมต้องรีบหาทางออกจากห้อง Escape Room ทั้งหมด ยี่สิบสี่ ห้องให้เป็นได้ ถ้าเกิดว่าหมดเวลาหนึ่งชั่วโมงเมื่อไหร่แล้วผมยังออกไม่ได้ ผมจะต้องติดอยู่ที่นี่ไปตลอดกาล ห้องแรกให้โจทย์เราไว้ว่า ให้ตามหาโค้ดจำนวน สี่ โค้ดเพื่อเปิดประตูอย่างนั้นเหรอ โอเค อย่างน้อยมันก็ยังมีโจทย์บอกเรานะครับ ว่าเราต้องตามหาอะไรนะ อ๋อ นี่ไง มันเป็นอย่างนี้นี่เอง ตัว C เท่ากับ ศูนย์ ตัว B เท่ากับเลข ห้า ครับ ตัว A เท่ากับเลข เจ็ด แล้วก็ตัว D เท่ากับเลข แปด คำตอบคือ เจ็ด ห้า ศูนย์ แปด เอ้า ผ่านไปแล้วครับผม อ๋อ คือในแต่ละห้องเนี่ย เราจะต้องตามหาตัวเลขเพื่อไขปริศนาสินะ โอเค มันบอกให้เรานับจำนวนไอเทมที่อยู่ในรอบๆห้องนี้นะครับ เพื่อเป็นโค้ดนะ ลำดับที่หนึ่งเนี่ยคือแพนคืออะไรกระถางต้นไม้เหรอ อันดับที่สองคือเก้าอี้ ลำดับที่สามคือแบบรูปภาพที่ติดอยู่ตรงผนัง ลำดับที่สี่เนี่ยคือโปสเตอร์ที่ติดอยู่บนผนัง เราเราตามหาลำดับที่หนึ่งก่อนแล้วกันนะครับนะ ลำดับที่หนึ่งเนี่ยคือเหมือนจะเป็นคือต้นไม้นี่หรือเปล่าเนี่ย ไอเนี่ยมีแค่ต้นเดียวนะครับ ลำดับที่สองคือเก้าอี้อย่างนั้นเหรอ มันมีเก้าอี้สองแบบ มีแบบนี้แล้วก็แบบนู้น ถ้าจะให้นับเนี่ย ก็มีทั้งหมดสามตัวก็คือหนึ่ง สอง และก็สาม ลำดับที่สามเนี่ยคือรูปที่ติดอยู่บนกำแพงนะครับนะ มีหนึ่งรูป สองรูป และก็สามรูปครับ ส่วนลำดับที่สี่เนี่ยมันให้นับโปสเตอร์ที่ติดอยู่บนกำแพงก็คือ หนึ่ง สอง สาม และก็สี่ และก็ห้า และก็หกครับผม ตัวเลขที่เราได้คือ หนึ่ง สาม สาม หก ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่านะครับนะ ไม่ถูกเหรอ อ๋อ เก้าอี้มีอีกตัวนึงตรงนี้ครับ ถ้างั้นลองเป็น หนึ่ง สี่ สาม หก เฮ้ อ๋อ อุ้ย ผมเจอกระถางต้นไม้อีกอันหนึ่งครับ โอเค แปลว่ามันอาจจะเป็น สอง สี่ สาม หก โอเค คำใบ้ในห้องที่สามนะครับ มันบอกว่าให้เราตามหาโค้ดในรอบๆห้องนี้ สี่ ตัวเหมือนเดิมนะ มีตัวเลขติดอยู่ที่ผู้ชายคนนี้คือเลขเก้าครับ แล้วก็มีตัวเลขติดอยู่ที่ shelter ขายของนี่คือเลขสาม แล้วก็มีป้ายประกาศตามหาคนหายครับ ซึ่งน่าจะเป็นคนที่ถูกจับตัวมาร่วมใน Escape Room เหมือนผมครับ แล้วก็มีเลขเจ็ดติดอยู่ที่เหรียญนะ เลขสุดท้ายคือเลขสองนะครับ อยู่ตรงน้ำพุกลางห้องเลยนะ ถ้าจากโจทย์ที่มันให้มาเนี่ย มันอาจจะให้เราเรียงลำดับตัวเลขจากขนาดของสิ่งของที่ตัวเลขนั้นแปะอยู่หรือเปล่านะครับ จากเล็กไปใหญ่ที่สุดนะ คำตอบที่จะได้ก็คือ เก้า สาม เจ็ด สอง เจ็ด สาม เก้า สอง ไม่ใช่เก้า สาม สอง ผมว่าต้องเป็นเจ็ด สาม เก้า สอง ลองแล้วก็ไม่ใช่เจ็ด สอง สาม เก้า หรือมันให้เรียงสอง สาม เจ็ด เก้าไปเลยวะ โอ้โธ่เอ้ย จริงๆด้วยมันก็แค่เรียงจำนวนเลขน้อยไปมากหรือเปล่าเนี่ยตอนนี้เราใช้เวลาไปทั้งหมดสิบห้านาทีแล้วนะคำใบ้ของห้องที่สี่ก็คือ ให้ตามหาโค้ดเหมือนเดิมนะครับโค้ดเนี่ยจะอยู่หลังประตูดูเหมือนว่าเราต้องลองเปิดประตูดูนะครับ โอเคเลขแปด แปด หก แล้วก็เลขสี่นะครับแปด หก สี่ สอง สอง สี่ หก แปดคราวนี้เราจะไม่หลงกลนะสอง สี่ หก แปด เอ้าอ๋อคราวนี้เป็น biggest to smallest ครับแปด หก สี่ สอง ห้องที่ห้านะครับนะคือให้เราตอบคำถามบนกระดานบอร์ดอย่างนั้นเหรอนี่คือคำถามที่มันให้เราหาตัวเลขนะครับนะ เฮ้ยมันก็ไม่ได้ยากนะสาม สอง หก เก้าลบสี่เป็นห้า สี่ สอง แปดแล้วก็สิบสี่หารสองเท่ากับเจ็ดคำตอบก็คือหก ห้า แปด เจ็ดครับหก ห้า แปด เจ็ด คำใบ้ห้องที่หกมันบอกเราว่าอะไรเนี่ยมีแค่รูปเดียวที่เป็นห้องแห่งความลับอย่างนั้นนะมันมีห้องแห่งความลับซ่อนอยู่ในรูปเหรอเราต้องเดินหา มันก็ไม่เห็นเข้าได้สักรูปเลยนะ มันหลอกเราปะวะ เฮ้ย ทำไมตรงนี้เหมือนจะเดินไปตกตกโอ้ เจอแล้ว สอง หก สาม ห้า สอง หก สาม ห้าทำเวลาเลยครับผม คำใบ้ห้องที่เจ็ดนะครับนะเขาบอกว่าเหมือนเดิมเลยคือตามหาโค้ดเจอนะครับแล้วก็ ให้เราเนี่ยเรียงตัวเลขที่มากไปหาน้อยนะผมจะไปแบบ speedrun เลยด้วยกันห้องนี้ดูเหมือนจะไม่ยากเท่าไหร่นะครับเจอแล้ว หมายเลขสี่ครับหมายเลขหกหมายเลขเก้าและหมายเลขสุดท้ายคือหมายเลขเจ็ดครับเจ็ด หก สี่ใช่ปะวะผมจำไม่ได้วะ ใช่วะ ห้องหมายเลขแปดนะครับนะห้องนี้เนี่ยมีโน้ตที่ติดโค้ดไว้อยู่เยอะมากนะครับนะแต่ว่ามันมีอันเดียวเท่านั้นที่เป็นของจริงอย่างนั้นเหรอก็คือตรงนี้มีหนึ่งอันก็คือหกหนึ่งเจ็ดศูนย์ตรงนี้ก็มีครับตรงนี้ก็มีครับ ตรงโน้นก็มีครับแต่ตรงนี้มีแมวผมไม่รู้ว่าจะเลือกอันไหนดีอ่ะแต่ผมจะเลือกสี่ สี่ตัวแล้วกันนะหนึ่ง สอง สาม สี่ไป แปด สี่ สอง เก้า หก หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง แปด ห้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า สอง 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 หรือสอง สี่ตัว เฮ้ย เจ็ด เก้า หนึ่ง สาม น้องแมวมันซ่อนไว้ตรงน้องแมวครับ เจ็ด เก้า หนึ่ง สามเหรอ เฮ้ย เอาอะไรวะน่ะ เข้ามาในห้องแล้วก็จรวดบินไปครับผม ห้องที่เก้าครับผม มีคำใบ้อยู่ทั้งหมดสามคำใบ้นะ แน่นอนว่ามันน่าจะให้เราหาโค้ดจากการตอบคำถามครับ คำถามที่หนึ่งคือมีดวงจันทร์กี่ดวง คำถามที่สองคืออะไรวะ อ๋อ ดวงดาวใน solar system กี่ดวงอย่างนั้นเหรอ และคำถามที่สามคือวันที่สั้นที่สุดของเดือนอย่างนั้นเหรอ เดือนที่มีวันที่สั้นที่สุดอย่างนั้นเหรอ โอเค ผมว่าเราต้องใช้ไอ้นี่ว่ะ ผมต้องใช้บรรยากาศในห้องนี้ช่วยดูว่ะ เอ่อ อย่างแรกเลยคือมีพระจันทร์หนึ่งดวงนะครับนะ คำถามที่สองเนี่ยน่าจะหมายถึงระบบสุริยะมีดาวกี่ดวงนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดดวงนะครับนะ และถ้าเกิดว่าเอาคำถามข้อสุดท้ายที่มันบอกว่า month shortest เนี่ย น่าจะเป็นกุมภาพันธ์ที่มี ยี่สิบแปด กับ ยี่สิบเก้า เพราะฉะนั้นตัวเลขเนี่ยน่าจะเป็นตัวเลขทั้งหมดก็คือ หนึ่ง เจ็ด สอง แปด หรือ สอง เก้า นี่แหละ หนึ่ง เจ็ด สอง แปด นี่คือสั้นที่สุดแล้ว ไม่ใช่ หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า ไม่ใช่ หรือว่าบางทีเราเราควรคิดใหม่ดีวะคุณผู้ชม ระบบสุริยะเนี้ยมันมีเจ็ดอันใช่ปะวะ มันไม่ได้มีอะไรซ่อนอยู่โดยที่ผมมองไม่เห็นใช่ไหม เฮ้ย ผมว่าผมเห็นว่าอะไรแปลกๆว่ะ คุณลองดูมุมซ้ายดิ แดงๆมันขาดหายไปเหมือนกับมีดาวอะไรอยู่ตรงนั้นครับ แต่ว่ามันเป็นสีดำเว้ย ถ้าหมายความว่าตรงนั้นนับเป็นดาวนะ เท่ากับว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง แปด สอง แปด ดูดิ ห้องที่สิบครับ โอ้โห เราเพิ่งมาถึงห้องที่สิบเองอ่ะคุณผู้ชม ผมใช้เวลาไปแล้วทั้งหมดในการอยู่ในห้องปิดตายนะครับนะ สี่สิบ นาทีแล้วนะครับนะ ห้องที่สิบเนี่ยเขาใบ้ไว้ว่านะครับ ให้เรานับจำนวนสีเป็ดอย่างนั้นเหรอ สีเขียวมีเป็ดทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สีแดงมีเป็ดทั้งหมด หนึ่ง สอง สีม่วงมีเป็ดทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สีเหลืองมีเป็ดทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คำตอบคือ สาม สอง เจ็ด ห้า ใช่ปะวะ ห้องที่สิบเอ็ดนะครับนะ ห้องนี้มันบอกว่า ห้องนี้เนี่ยมันเหมือนจะมีจดหมายโน้ตเนี่ย ที่มันจะทำให้ลิงก์และแปลเป็นตัวเลขได้ครับ ถ้าผมเดานะ มันจะมีตัวอักษร แล้วเราให้เราเนี่ยแปลตัวอักษรนั้นกลายเป็นตัวเลขอย่างนั้นเหรอ โอเค ตอนนี้เนี่ยหลังจากที่เราสำรวจห้องนะครับ แล้วเราก็ได้ตัวเลขแล้วก็ตัวอักษรมานะครับนะ ซึ่งมันมีทั้งหมดหลายตัวมาก มีทั้งหมดประมาณ เจ็ดแปด ตัวเลยอะมันมีตัว U ตัว E ตัว B ตัว K ตัว L ตัว M ตัว J แต่บนนี้เนี่ยมันบอกว่าโค้ดเนี่ย D U C K อ๋อ หรือว่า แต่มันไม่มีตัว D นี่ นี่ไง ตัว D เท่ากับเลขสองว่ะ D เท่ากับสอง โอเค สอง ศูนย์ หนึ่ง สี่ ไม่ใช่ สอง ศูนย์ เจ็ด สี่ โอเค คำใบ้ห้องที่สิบสอง น่าจะเป็นห้องสุดท้ายที่ผมจะไขได้นะครับ เพราะคงไม่ทันแล้วล่ะ ผมน่าจะต้องติดอยู่ที่นี่ตลอดไปแล้วนะครับนะ โอเค ตามหาตัวเลขในรอบๆห้องนี้นะครับนะ หุย มันดูง่ายจังเลยอ่ะ C เท่ากับหนึ่ง B เท่ากับแปด ตัว D เท่ากับศูนย์นะครับ และตัว A เท่ากับเลขเจ็ด คำตอบน่าจะเป็น หนึ่ง เจ็ด แปด ศูนย์ ห้องที่สิบสามครับ ไปอย่างรวดเร็วเลยแล้วกันนะครับนะ คำใบ้ห้องนี้เหมือนห้องเป็ดเลยก็คือหาตัวเลข และเอามาเรียงกันให้ได้เป็นตัวอักษรคำว่าฮีโร่ครับ โอ้เจอตัว E ละ ตัว E เท่ากับเลขศูนย์นะครับ ตัว H เท่ากับเลขสามนะครับ ตัว R เท่ากับเลขศูนย์นะครับ ส่วนตัว O เนี่ยมันติดอยู่ที่ขาของ The Hulk เว้ย นั่นหมายความว่าเราอาจจะต้องนับจำนวนฮีโร่ที่อยู่ในนี้ครับ The Hulk กัปตันอเมริกา ทอร์ ไอรอนแมน แล้วก็สไปเดอร์แมน มีห้าคนครับ คำตอบน่าจะเป็น สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า เอ้า ไม่ใช่เหรอ สาม ศูนย์ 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 อย่างนั้นเหรอ เฮ้ย โอเคครับ ห้องที่สิบสี่ครับผม โค้ดเนี่ยมันซ่อนอยู่บางที่ในสถานที่นี้ครับ ไม่เอาดนตรีบิวได้ไหมอ่ะ ขอเงียบๆเหมือนเดิมได้ไหมอ่ะ จะไม่มีใครทำอะไรผมใช่ไหมครับ อ๋อ นี่ไงเจอแล้ว ศูนย์ สาม สี่ ศูนย์ โอเค โอเค ห้องที่สิบห้าเนี่ยดูเหมือนจะง่ายนะครับนะ แค่ให้เรานับแคนดี้ในห้องแล้วก็เป็นตัวเลขรหัสนั่นเอง คำตอบที่ได้ก็คือ เจ็ด สาม สาม สี่ ครับ ดูเหมือนว่าผมเนี่ย จะทำไม่สำเร็จแล้วนะครับนะต้องติดอยู่ในห้อง Escape ไปตลอดกาลมาได้เพียงแค่สิบห้าห้องเท่านั้นเองนะครับนะ เฮ้ย แม่งมีชักโครกเดินผ่านด้วยโคตรน่าเวทนาเลยนะครับนะผมคงกลายเป็นเด็กหลงแล้วก็หายไปตลอดกาล